คราบน้ำมันที่ระยองครับมาบตาพุดจังหวัดระยองเนี่ยมันรั่วไหลออกมาเมื่อวานนี้พยายามสกัดกั้นใช้สารเคมีเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้คราบน้ำมันมันกระจายแต่ว่าทิศทางลมเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเข้าสู่หาดแม่รำพึงไปทางเกาะเสม็ดนะครับและคาดการณ์กันว่าเดี๋ยววันนี้ช่วงเช้าช่วงสายของวันนี้แหละครับคราบน้อยคราบใหญ่เนี่ยกำลังจะไปตอนนี้คราบใหญ่ใหญ่กว่าเกาะเสม็ดถึงเก้าเท่าด้วยกันครับ หลังจากท่อน้ำมันดิบใต้ทะเลบริเวณอ่าวมาบตาพุดจังหวัดระยองเกิดรั่วไหลขึ้นมานะครับบริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกแบบทุ่นเดี่ยวกลางทะเลหรือว่าจุดขนถ่ายน้ำมันในทะเลเนี่ยแหละครับซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งท่าเรือมาบตาพุดไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณยี่สิบกิโลเมตรพอมันรั่วไหลออกมาคราบน้ำมันตอนนี้กระจายทั่วอ่าวไทยแล้วนะครับ ตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบห้ามกราคมเป็นต้นมาและตอนนี้มันเข้าใกล้ชายฝั่งเข้าไปทุกทีทุกที สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือว่า GISTDA ครับเอาภาพถ่ายดาวเทียมขึ้นมา จะเป็นดาวเทียม Terra ซา X นะครับถ่ายเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมก็คือเมื่อวานนี้เวลา หกโมงครึ่งโดยประมาณนะครับเนี่ยครับภาพนี้ครับคุณผู้ชมเห็นคราบดำๆไหมฮะ
ค่ะ อืม
คราบดำๆส่วนทางด้านซีกขวามือที่เป็นเกาะเล็กๆสีขาวๆที่มันอยู่ห่างจากชายฝั่งนั่นคือเกาะเสม็ดครับเนี่ยฮะมันใหญ่กว่าเกาะเสม็ดมากเลยทีเดียวนะครับล่าสุดเนี่ย พบว่าเป็นคราบน้ำมันลอยแผ่วงกว้างจากเดิมนะครับที่เห็นในกรอบสีแดงๆเนี่ยคิดเป็นพื้นที่สี่สิบเจ็ดตารางกิโลเมตรหรือว่าเกือบเกือบ สามหมื่น ไร่ เก้าเท่าเกาะเสม็ดครับคุณผู้ชมครับ และไม่ใช่แค่คราบใหญ่ๆอย่างเดียวนะครับมันมีคราบเล็กๆที่อยู่ด้านบนหัวด้านซ้ายมือนิดนึงตรงนั้นใกล้กับหาดแม่รำพึงมากแล้วครับไอ้นั่นก็กำลังจะเข้าหาดแม่รำพึงนะครับ ถ้าไปพูดพูดถึงคราบใหญ่กันก่อนแล้วกันคราบใหญ่นี่หนักครับคุณผู้ชมครับอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลของอำเภอเมืองระยอง หกจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ แต่ถ้าพูดถึงตีระยะไปถึงเกาะเสม็ดเนี่ยจะอยู่ห่างประมาณสิบสองกิโลเมตรแต่นี่คือคราบน้ำมันที่มาจากแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับที่ขนถ่ายน้ำมันห่างจากชายฝั่งเนี่ยยี่สิบกิโลตอนนี้เข้าใกล้เหลือเพียงแค่ หกจุดห้า กิโลแล้วนะครับ ผ่านไปสองวันนะฮะมันมาถึงแล้วนะครับ จะเห็นเป็นจุดสีน้ำเงินจุดสีส้มซึ่งตรงนี้แหละครับจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งเมืองระยองหาดแม่รำพึงแล้วก็บริเวณหาดใกล้เคียง ข้อมูลจาก GISTDA ครับมีการวิเคราะห์แล้วก็ส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปใช้วางแผนติดตามตรวจสอบในพื้นที่กันต่อนะครับ เอาถ้าจะมีการประเมินกันบอกว่าคราบน้ำมันจากภาพถ่ายดาวเทียม ซา เอ็กซ์ แบน เนี่ยนะครับจะประมาณการขอบเขตพื้นที่ส่วนปริมาณของน้ำมันก็คือความหนาของชั้นน้ำมันตรงนี้ครับอาจจะต้องใช้ข้อมูลจากการเก็บในพื้นที่จริงนะครับเพื่อมาประเมินกันว่าน้ำมันที่ยังคงเหลืออยู่ในท้องทะเลที่ต้องจัดการเนี่ยอีกกี่ล้านลิตรด้วยกันนะครับ
เอาก็เดี๋ยววันนี้ติดตามกันต่อภารกิจว่าจะดำเนินการไปแล้วเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับ